มาแล้วเลยจ้า ขอบคุณรางวัลด้วยนะคะอาจจะรับลำบากนิดนึงนะคะขอบคุณค่ะ
ไปสนุกกันต่อช่วงนี้ครับ
บ่มักผัวไผบ่เอาผัวไผหนูบ่เอาผัวไผเด้อค่ะบ่มักผัวไผบ่เอาผัวไผสิดีปานใดก็บ่สนใจ เด้อค่ะ
นี่คือศิลปินน้องปีใหม่เขมิกาครับ หัวเขามาเอาน้อง
ถึงสีบ่งามถึงสีบ่สวยถึงว่าน้องบ่เป็นนางฟ้าถึงสีบ่สวยถึงสีบ่ขาวคนบ่ยาวพอปานดาราพ่อแม่ก็สอนให้น้องโหว่าบ่เอาเด้อค่ะว่าเขาสิบ่ดี เบื่ออีหลี มีแต่แนวขี้หน้า ของบ่เป็นตาหา บ่เอาดอกสู บ่มักผัวไผบ่เอาผัวไผหนูบ่เอาผัวไผเด้อค่ะบ่มักผัวไผบ่เอาผัวไผสิดีปานใดก็ไปไกลๆเด้อค่ะบ่มักผัวไผบ่เอาผัวไผสิยาวสิใหญ่ก็ไปไกลๆเด้อค่ะบ่มักผัวไผบ่เอาผัวไผสิดีปานใดก็บ่สนใจ เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ถึงสีบ่งามสีบ่สวยถึงว่าน้องบ่แม่นนางฟ้าถึงสีบ่สวยถึงสีบ่ขาวคนบ่ยาวพอปานดาราพ่อแม่ก็สอนให้น้องรู้ว่าบ่เอาเด้อค่ะว่าเขาสิบ่ดี เบื่ออีหลี มีแต่แนวคิดหน้า ของบ่เป็นตาหา บ่เอาดอกสู
อามีเสียงมา
บ่เอาผัวไผหนูบ่เอาผัวไผเด้อค่ะบ่มักผัวไผบ่เอาผัวไผสิดีปานใดก็ไปไกลๆเด้อค่ะบ่มักผัวไผบ่เอาผัวไผสิยาวสิใหญ่ก็ไปไกลๆเด้อค่ะบ่มักผัวไผบ่เอาผัวไผสิดีปานใดก็บ่สนใจ เด้อค่ะ
น้องอัพธนากรน้องเจมาพี่ชายไปลอกกันเถอะ หน้าเวทียาวไปยาวไป
สวัสดีครับ ไฟแสงสีนักดนตรีชุดใหญ่แต่ไกลแค่ไหนมันบ่ใช่ปัญหาลูลูดองลองส่องแสงฮอตที่ฟ้าบ่แม่นสีม่วงบ่แม่นไฟแมงดาแมลงที่ตามมามีแต่แมลงลูกเกิด
หัวโปกผมยาวละแม่งสาวท่อนมึงละแม่งหัวลูนแต่ก็เป็นตาเบิ่ง
เป็นไรหากันฉันจะไปให้ถึงจะแม่นแล้วทักตีลังกายคนเบิ่งแม่งก็แซ่บลูกเกินสามที่สันเบิดเกินมีแต่สวยสวยสวยสำคัญสันในเมื่อยจนน้ำตาไหลไปหมดไปแล้วก็เสือแม่นใจเบื่อเหลือทะเลาะแต่คุณมือเต้นคุณอยู่เบิดเมื่อ บ่ได้เงินก็สร้าง บ่มีตามผู้ใด แม่นคนแสบเสีย
หน้าเวทีเตรียมตัวเลย ตีลังกาว่ายิมนาสติกมาอย่าผากยิบยิบนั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 บตีลังกาบินปั๊บลีลาเบิกบานบ้านใดมีไฟโหลดอยู่ห่างเขาลงหวยกันเลยสวยมาพานแม่ก็แสบก็ยานบินหาแสงไฟจัดไปเลยจัดไป ใหญ่ไฟช็อตเตือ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 
ตีลังกาว่ามันยิ้มนะสติกมายังหากยิ้ม งบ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 ตีลังกาวิ่งบับลีระเบิดบานคนบ้านใดมีไฟหุ่นโลดอยู่หันเขาลงหวยก็เธอสวยบอกพันไม่ก็แสบก็ยานอีกหน้าแสงไฟจัดไปเลยจัดไป ลูกใหญ่ไฟช็อตเตือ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 
ตีลังกาว่ามันยิมนาสติกมาอย่าฝากยิบยิบนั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 บตีลังกาบินบับลีลาเบิกบานคนบ้านใดมีไฟโหลดอยู่ห่างเขาลงหวยกันเธอสวยบ่ขาดแม่ก็แสบก็ยานยิบหาแสงไฟจัดไปเลยจัดไป ใหญ่ไฟช็อตเตือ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 อีกรอบ
ตีลังกาว่ามันยิ้มนะสติกมายังหากยิ้มยิ้มงบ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 
ตีลังกาปีนปั๊บลีลาเบิกบานบนบ้านใดมีไฟอุ่นโหลดอยู่ห่างเป็นเขาลงหวยกระเทยสวยบอกกาให้คนแสบบ่ยานหน้าแสงไฟจัดไปเลยจัดไป สุดใจไฟฟัก
ระเบียบวาทะศิลป์สร้างสรรค์ศิลปินทายาทคนล้านครับกับเปลวทองประดัน หน้าติดถังหลังติดเธอ
หน้าติดทางหลังติดเธอกำลังฮิตเลยเฮ้อไม่นางเด้อคนดี ไม่ไปเออไปสิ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  แรกๆก็ว่าจะดาวรถเก่งมาคิดมาเล็งรถเก่งคงไม่ดี มอเตอร์ไซค์ดูท่าเขาดีจะไปนู่นมานี่ก็เร็วดีจังยิ่งมีนนางนั่งหลังยิ่งทันหนักให้เพกจังเพกจัง ไว้สปาร์คเท่ากันอยากจะมีสักคันเจ้าให้มันดูดี เห็นเขาขี่ดูเท่ดียิ่งนักจึกจึกจักจักก็น่ารักเสียจัง เบรกกันหน้าติดทางหลังติดน้อง แรกๆก็ว่าจะดาวรถเก่งมาคิดมาเล็งรถเก่งคงคู่กว่า คิดไปก็เสียดายอย่างว่ามอเตอร์ไซค์เธอหนักไม่เปลืองค่าคุ้มครองเพื่อมีน้องๆเรียกร้องขอไปให้เพกจังเพกจัง แต่งามากจะมีแต่นั่งแท็กซี่ไปซื้อมอเตอร์ไซค์เพื่อออกคันใหญ่ๆจะไปให้เบรกจังเพกจัง ไม่นานนะก็ดำแย่งกันนั่งคุณทั้งหลายแท้ หน้าติดทางหลังติดเธอกำลังฮิตเลยเฮ้อไม่นั่งเด้อคนดี ไม่ไปเออไปสิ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  แรกๆก็ว่าจะดาวรถเก่งมาคิดมาเล็งรถเก่งของกูกว่าคิดไปก็เสียดายอย่างว่ามอเตอร์ไซค์เธอหนักไม่เปลืองค่าคุ้มครองเมื่อมีน้องๆเรียกร้องขอไปมาเพกฉันโอ้ยได้ขามา ขามาถ้ามีแต่นั่งแท็กซี่ไปซื้อมอเตอร์ไซค์เพื่อเอาคันใหญ่ๆสะพายให้เธอมาเพกจักเพกจัง ไม่นานนะก็ดำแย่งกันนั่งคุณทั้งหลัง แท้ๆหน้าทุกทางหลังที่เธอกำลังฮิตเลยเฮ้ยไปนั่งไหมคนดี ให้ไปแล้วไปสิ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  เอาแดนเซอร์เตรียมตัว มือซ้ายจับแฮนด์มือขวาบิดไป แยกเท้าออกแล้วก็ย่อเข่าลงพี่จะพาน้องสาวบิดแบนแบนแบนบิดแบนแบนแบนเราไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องสาวไปสัก120ปิด130เอาให้น้องพอใจที่ว่าพี่ไม่แรงแต่ไม่ยอมให้ใครแซงพี่เอาไว้ซื้อแกขอให้น้องนั้นเข้าใจพี่จะพาน้องสาวบิดแบนแบนแบนละบิดแบนแบนแบน มารวมทีมงานกับเราสองคน เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ทำมา ชุดแม่หนุนน้องมาซ้อนมอไซค์ชุดแม่หนุนน้องมาซ้อนมอจะไปที่ใดไม่ไกลใจจะไปที่ใดไม่ไกลใจสัญญาว่าพี่จะได้ไปรับรองว่าน้องจะได้ใครแค่น้องมาซ้อนมอไซค์แค่น้องมาซ้อนมอไซค์ น้องสามพี่บิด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  น้องสามพี่บิดน้องสามพี่บิดน้องโอ้ยเหรอ เหลือไม่ได้ มันคือจุก
ขอบคุณความรักแรงใจพี่น้องแฟนๆทุกท่านครับในช่วงนี้นำพาพี่น้องแฟนๆครับเข้าสู่อีกรูปแบบงานโชว์กับคอนเสิร์ต 62 ปีระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนมอบความสุขพี่น้องแฟนๆครับ
กลับบ้านได้ก็ดีใจแล้ว
จังหวัดนครสวรรค์ เมืองสีแคว แห่มังกร พักผ่อนบึงบรเพชร ปลารสเด็ดปากน้ำโพ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่จังหวัดนครสวรรค์วันเดอร์แลนด์ดินแดนมหัศจรรย์ เมืองที่หลากหลายด้านศิลปวัฒนธรรม ประเพณีที่ดีงามที่สืบทอดกันมายาวนานหลายร้อยปี หนึ่งในประเพณีที่สำคัญโด่งดังไปทั่วโลก นั่นคือประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ เพื่อเป็นการสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าเทพเจ้าให้ชีวิตอยู่ดีมีสุขในช่วงเทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพ การเชิดมังกรในเทศกาลตรุษจีนนั้น มีความเชื่อว่า จะนำมาซึ่งความโชคดีให้กับผู้คนมากมาย มังกรถูกเชื่อว่า เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติที่ประกอบด้วย พลังอันยิ่งใหญ่ ความสง่างาม ความอุดมสมบูรณ์ สติปัญญาและความเป็นสิริมงคล ลักษณะของมังกรนั้น มีทั้งความน่ากลัว และมีขนาดใหญ่ แต่มังกรก็มีความเมตตา ดังนั้นจึงถูกนำไปเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจกษัตริย์ การเชิดมังกรที่ทำสืบทอดกันมานาน เพื่อเป็นการแสดงถึงอำนาจและความสง่างามของมังกรตามความเชื่อของคนจีน
เรารักกันมา หากนับเวลา ก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่า เราจะหมายมั่นแต่งกันปลายปี หากเป็นไปตามนี้ พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว
เสียงปรบมือการต้อนรับสองหัวหน้าผู้นำทีมงานครับ นี่คือว่าที่ร้อยตรีสุมิศักดิ์ผลลำและคุณเอ๊ะภักดีผลลำรักสาวนครสวรรค์ครับ
คิดถึงที่รักปากน้ำโพ ที่เคยคงโชว์ที่ท่าตะโกงานวันสงกรานต์จากไปไกลโพ้นยังคิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางที่วังยมนานรวมกระแสทานประสานใจคน พี่คนอีสานถิ่นทางไกล ได้เจอจอมใจสาวปากน้ำโพเหมือนต้อง มนวันวันไวไวหัวเอ๋ยหัวใจรักนางมากล้นไฟฝันต้องการหน้ามนเป็นผู้ชีวันเป็นขวัญ ชีวิต เรารักกันมา
คนขวามือใช่ไหมเป็นเจ้าของ
หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะหมายมั่นแต่งกันปลายปี หากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว รักและคิดถึงปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสมอยเทแค่ ห่างไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคว วันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ ไปขอ ทางที ขอเสียงคนไม่มีคู่หน่อยแล้ว วันนี้ขอให้เจอเนื้อคู่นะครับ เรารักกันมา หากกับเวลาพยางเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะหมายมั่นแต่งกันปลายปี หากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเขยเมืองสี่แคว รักและคิดถึงปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสมอยเทแค่ ห่างไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคว วันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ ไปขอ ทางที
เสียงผู้ให้การต้อนรับหัวหน้าผู้นำทีมงานครับ
ขอบคุณครับ
ถ่ายทอดเรื่องราวเทศกาลตรุษจีนเมืองปากน้ำโพครับที่โด่งดังไกลไปทั่วโลกพี่น้องมีโอกาสอย่าลืมไปเที่ยวชมนะครับ กับเทศกาลตรุษจีนวันแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่เมืองปากน้ำโพที่ยิ่งใหญ่โด่งดังไกลไปทั่วโลกที่เมืองปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ขอเสียงเขาจะเป็นเศรษฐีหน่อยแล้ว ทุกคนอยู่ลุกขึ้นมาสนุกสนานร่วมกันครับเฮ้ย สนุกในค่ำคืนวันนี้ครับ
เฮ ฮ่าฮ่า จากกันนาเวลา เอาที่และพาไอ้ที่เดินเล่นลมพัดเย็นๆเล่นตาม แสนสุขใจนั่งบน
ควายควายก่อนและเล็มยา นั่นกบร้องกบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าในเมื่อเวลาฝนพรำ นกน้อยที่จอนกเขาขึ้นกลอนบอกว่าตอนจะพัน นกทุ่งละพันช่วยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำที่รำสนุก นกกระยางยาง ติดมองจ้องหาปลาตัวโก ผู้นับร้อยนั้นกลัวหอยโกงฝั่งลำประดงสาวยังคงลอยคอ ช่วยชื่นช่ำ ใจฟองข้าได้นวลและทองมือไม้ชมพู คงสุขสันต์ทั้งวันยันรุ่งเป็นจังหวะตะลุงบนรังควายในยามเย็น จากนาก็เวลาเย็น เอาทีและพาไอ้ที่เดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นอยู่ตามคันนา มาสนุกกันต่อครับ เฮ้ยจ้า โอ้ มะนาวเพราะน้องเป็นสาวบ้านที่ไกลลิบตา คิดถึงละพี่จึงได้มา ถึงละพี่จึงได้มาเพราะรักน้องยาเกินมาแต่ไกล พวงมะนาวเจ้ารู้หรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร บุกน้ำข้ามดงพงไพร บุกน้ำข้ามดงพงไพรมาหาสังไว้ไว้จะได้วิวา คนบ้านนอกรอไทยก็ไม่เป็นเพราะเนื้อเย็นเป็นได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนามีเมียทั้งทีขอให้พี่ชาวนา มะนาวบางไว้เธอสาวโอ้แม่แก้วสาริกาเรือนหอสร้างรอกันดา เรือนหอสร้างรอกันดาขันหมากจะมาวิวาห์สุขเอ่ย เฝ้าควันเฝ้าเปิดวงด้วยพี่น้องเด้ออีกเวลาไม่นานนะครับ มันคนบ้านนอก รอใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเย็นจงได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนามีเมียทั้งทีขอให้มีข่าวมา
พวงมะนาวฟังไว้เถอะสาวแม่แก้วสาริกาเรือนหอสร้างรอกันดา เรือนหอสร้างรอกันดาขันหมากจะมาวิวาให้สุขเอ่ย ครับขอบคุณมากครับรอยยิ้มเสียงปรบมือรางวัลน้ำใจทุกบาททุกสตางค์ที่มอบให้นะครับครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดี ทุกท่านนะครับที่มีพระคุณกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ที่สละเวลามาให้แรงเชียร์แรงใจกับงาน Big Mountain ปีที่ 15 ในครั้งนี้ครับ
นะครับขอบคุณ FC พี่น้องนะครับวันนี้วัยรุ่นน้องๆมาให้กำลังใจหลายพอสมควรดีใจพี่น้องถ้ามีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสโอกาสหน้านะครับปีหน้าไม่รู้จะได้มาไหม <laughs> อยากให้ระเบียบมาอีกไหมครับ
เอามากบ่มากอายุครับจังหวะและโอกาสนะพี่น้องนะครับก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ให้การส่งเสริมกับศิลปวัฒนธรรมด้านหมอลำนะครับเพราะว่าเวทีไม่ได้ซุปเปอร์สตาร์ทั้งนั้นและขอบคุณ FC ขอบคุณ ผู้มีพระคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับที่สละเวลา เงินค่าบัตรว่าแม่นหน่อยๆเด้มาเบิ้งหมอลำนี่
VIP ก็ 3,000 กว่าบาทนะครับหน้างานก็
ครับผม
2,000 นะครับ
ครับสำหรับวันนี้ถ้าหากว่าดูไม่จุใจนะครับพรุ่งนี้ติดตามให้แรงเชียร์แรงใจกับระเบียบวาทะศิลป์อีกคืนหนึ่งอยู่ที่ตลาดสมาร์ทแลนด์นะครับปลวกแดงจังหวัดระยอง
ไม่ไกลปวกแดง
ไม่ไกล ครับแล้ววันที่ 9 เจอกันที่ ห้างตะวันนารามคำแหง บางกะปิ
และวันที่ 10 ที่นวนคร
วันที่ 10 ที่นวนครเอ็กโปรนะครับอย่าลืมนะครับใกล้ตรงไหนอย่าลืมให้แรงเชียร์แรงใจกับระเบียบวาทะศิลป์ตรงนั้นนะครับครับ เวลาต่อจากนี้ไปพี่น้องที่ตอนนี้กำลังเปลี่ยนทายกำลังโหลดกันอยู่ตอนนี้นะครับอีกบ่โดนนะครับพี่น้องผู้ที่บ้านมาหอดฟ้าวยางเด้อยางไว้ๆเด้ออีกน้อยพี่น้องสิฮู้จักกับ ลูกชายคนใหญ่ใหญ่ในบ้านนี่
คือว่าจังใดก็
ต้องไวไล่ว่าสั่น
ใกล้หวยล่อง
ก้อง ห้วยไร่
แต่ว่าอีกบ่โดนครับขอเซต เครื่องดนตรีอีกนิดนึงนะครับจังน้อยพี่น้องกับสิริพ่อกับกองห้วยไล่นะครับกับน้องเบลนะครับที่สิมามอบความสุขให้พี่น้องบนเวทีแห่งนี้นะครับขอบคุณที่พี่น้องที่บ่ยางผู้ลำคนบ่ยางเด้มานั่งปักหลักปักฐานนั่งเปรตตั้งแต่วินาทีแรกจนว่าฮอดวินาทีสุดท้ายเป็นหยังคือบ่ยางไปเบิ่งเวทีอื่น